ครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะต่อจาก อี พี เก่าครับพี่น้องครับมาเก็บกันต่อเนาะครับเนาะสำหรับเก็บเห็ดปวกของเราวันนี้นะครับผมพี่น้องครับก็ยังมีให้เก็บเรื่อยๆนะครับผมพี่น้องเลยอุ้ยคักเด้พี่น้องเลยให้พี่น้องมาเก็บน้ำเด้เนาะคุณนะพี่น้องผมดึงกันนี่ขึ้นมาจะขึ้นมากับหญ้านี่นี่ครับผมอวบขาวๆนะครับเดี๋ยวเอามาไว้ใกล้ๆนี่ครับผมพี่น้องครับ <coughs> นี่ครับผมพี่น้องขากำลังกำลังขาใหญ่ๆเลยนะครับนี่นี่เห็นไหมโอ้ยพี่น้องข้างในข้างในนี่ครับพี่น้องครับโอ้โอ้ยเนาะสะออนเด้สมมติสะออนเห็ดปวกทีเดียวเนาะมีแต่ขาอวบนะครับผมพี่น้องอืมอืมนี่อืมคนไหนพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมพี่น้องเก็บเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเด้อเฝ้าหนีป่ากันนะครับผมพี่น้องครับพี่อยู่ข้างบนก็มีเด้อพี่น้องคนนะมันสิปีนขึ้นไปข้างบนนะบาทเนี่ยอยู่เงาพี่โอ้อยู่เงาต้นตาลพี่พี่น้อง นะ เกิดสูงขนาดเลย อืม โอ้เกิดได้เงาตาลเนาะพี่น้องเนาะเห็ดปวกเห็ดปวกฟาน โมเมนต์เห็ดเห็ดปวกตาบนะตัวนี้เป็นเห็ดปวกฟานนะครับนี่ น่าจะมีเชื้อเห็ดเนาะครับเนาะ ครับครับ โอ้นะพี่น้อง มื้อนี้บ่ทับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ กับพ่อใดพ่อได้แกงนะครับ ได้พ่อได้แกงนะครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเด้อ พี่น้องครับผมลืมมีดแล้ว ต้อง เอาใบมันออกก่อนนะครับ เอาใบตาลออกแล้วก็เราเข้ามา ทำอย่างนี้นะครับโอ้โหพี่น้อง ผมนึกว่ามันสีเบิดพี่น้องเอ้ยพวกนี้ เก็บเบิดมืออีหลีตัวมัน พูดนะ พี่น้องเบิ่งน้ำกันพูดนะ พูดนะเพีย เพียเพีย เอาพี่น้องมาเก็บใส่กันบัดนี้ เก็บใส่กันครับพี่น้อง พี่น้อง พูดนะ แกะออกมาก็สวยงามนะครับนี่ เมื่อยเก็บไปด้วยพี่น้อง มัดอัดเอา นี่ครับผมพี่น้องครับ โอ้ อ้าว อ้าว ขึ้นไหม โอ้ยขาวๆอวบๆพี่น้องเอ้ยนะ ขาวๆอวบๆนี่ครับผม ผมสิงัดแล้วผมก็สิดึงดึงดึงเอานะครับ อ่ะเบิ่งไกลๆพี่น้อง อึด ตัวใด ตัวใดที่หากมันบ่แข็งก็ดึงง่ายนะครับพี่น้องครับ นี่ก็อึด ดึงได้สบาย ข้างบนครับพี่น้องครับข้างบน โอ้ยขาดครับ พี่น้องนี่ อืด ตัวนี้พี่น้อง ปุ่นนะโอ้ยคักดิพี่น้อง จะมามวนแต่เก็บเห็ดปวกมัน เก็บคนเดียวพี่น้องเอ้ย เก็บคนเดียว อืมพี่น้อง นี่พี่น้องครับ เฮ้ยมีแหงเด้ ในพ่อแกงพ่อกินแล้วพี่น้องเอ้ย จุ่มนี้ก็ ทึบไปคือเก่านะครับผมพี่น้องครับ ทึบๆไปคือเก่า เดี๋ยวเอางาเก่าลงมานะครับ เอา ลงมาทึบไปนะครับ ทึบไปคือเก่าตัวนี้ครับเอาลงไปมัน ที่เดิม เพื่อบ่ทำลายระบบนิเวศครับผมพี่น้องครับ ตรงนี้มัน จังหน่อยนะครับผม เป็นหยัง อึ๊บชึบชึบ งัดขึ้นมาเอ้าอึดอึด นี่ดอกหนึ่ง นะครับพี่น้องอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ พี่น้องก็ลุ้นไปน้ำเนาะครับเนาะเก็บเห็ดก็ได้ ลุ้นไปน้ำบ่าวท๊อฟนะครับ ยังบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ฟังทางนี้ก็เหลืออยู่สักหน่อย เหลือบ่หลายนะครับ ก็มี ก็มีแต่เก็บนะครับสามสี่ดอกครับพี่น้อง ที่แรกมันนี้ว่าสิบ่มานะครับผมพี่น้องครับ แม่ปลุกแต่เช้าๆพุ่นนะครับ ไปหาเห็ดในอำเด้อเพิ่นว่า นี่นะครับพี่น้อง โอ้เอาน้ำออกจากรองเท้ากันพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเขาก็อยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยเห็ดก็ได้ไม่ได้อยู่ไกลนะครับ ลมให้หน้าพี่น้องเลย ดีนะที่ใส่รองเท้าบูทมานะครับ อืมยังยังอยู่เลยพี่น้องขึ้น จังไดดีละบาดนี้ ต้องเอาใบตาลออกซะก่อน ใบตาลออกก่อน เพื่อออก น่าจะบ่หลายนะครับ น่าจะได้เฮือออกบ่หลายปานใด นะ หมดหลายขนาด มันมดแดงไฟนะครับเป็นมดอันนั้น มดตัวแดงๆอะนะครับ เห็นนะครับพี่น้องเห็ด นี่ครับพี่น้อง เจอเห็ดหมูใหญ่กันแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไปเก็บต่อ ยังบ่หมด อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ อันนั้นก็ร้ายนะครับใส่เดือนนะครับพี่น้อง นี่ความอุดมสมบูรณ์มีนะครับผม โอ้นะโอ้ เกิดจากการทับถมนะครับ นี่เขาบอกจิ้มเอาดอกครับพี่น้องมัน มันอยากอันนี้ละ ดึงดึงเอาซื้อนะครับ มันบ่ถือแดดมันเลยบ่แข็งแรงนะครับ พี่น้อง บ่ไปให้ต่อ ลืมมีดบัดโอ้ โอ้เมื่อยคือกันนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะไปอีกก่อนสักหน่อย เที่ยวพออยู่เนาะครับเนาะ คิดว่าน่าจะน่าจะมีแต่ในเหงาอันนี้นะครับ คิดว่าน่าจะมีแต่ในเงาตาลนะพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องครับผลงาน เห็ด กลุ่มเดียวนะครับผมพี่น้องครับ เกือบเต็มคู่ถังนะครับผมพี่น้อง โอ้โหนี่พี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องบ้านนี้ สำหรับ อี พี นี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้สิได้ลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องตะลุยมา กะ นั่นพอสมควรเนาะครับเนาะ อยากให้พี่น้องในเบิ่งในชมน้ำนะครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ นำบรรยากาศ การเก็บเห็ดของอีสานบ้านเฮามาฝากครับผมพี่น้องครับฤดูเห็ดออกเนาะครับเนาะ บ่าวท๊อฟก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับผม ให้มีแห้งสู่ต่อนะครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อครับเด้อครับ ทิ้งท้ายกับบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะทงไฮ่ทงนานะครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ สิได้